เก็บบอลแถวนี้ครับ
โอ้ปลูกหญ้าเด็กปลูกหญ้าเขาบอก
เด็ก
เขาบอกได้ทำสนามฟุตบอลแล้วก็ปลูกหญ้าให้คนมาเตะบอลก็มีความสุขแล้วโอ้โหผมจำจนขึ้นใจเลย
โอ้ โห ได้เร็ว
ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของสนามเดอะบุญฟิลนะครับท่าน
ครับ
พันตำรวจเอกนะครับวิจิตรบุญวันนะครับ
โอ้โห ยศตำแหน่งด้วย
นะครับท่านท่านท่านยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ
นะฮะ และตำแหน่งหนึ่งที่วงเล็บไว้ก็คือ เด็กปลูกหญ้า สนามเดอะบุญฟิล การครับ
ครับผม
เงินนี้ซื้อผมไม่
อ่าครับ
โอ้ยนึกว่าจะ มีนัดแล้ว โอ้ถ้าขาดผู้กำกับเนี่ยขาดความอบอุ่นนะครับผม อ่าอ้าว
ขอเชิญดีเจโม่ต่อฮะขอเชิญดีเจโม่ต่อเลยครับ
ครับผม เอามาดูทางด้านสนามสองกันบ้างครับโอ้ทางด้านหมวดนัดให้เป็นประตูนี่เขาเรียกว่าสกอร์พุนครับต้องเปลี่ยนเป็นตัวผู้เล่นครับเบอร์หกสิบเก้าครับทางด้านโน้นมาเข้าทางด้านกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีออกมาที่ริมเส้นด้านซ้ายครับมาที่ป้อมต้อมครับมาที่พิจักรพิจักร สิวดลว่าไม่ผ่านนะท่านผู้กำกับดอนจานครับดอน ผู้กำกับดอนจานจัดแนวลึกโอ้ยรอครับโอ้ยเสียบอลง่ายไปหน่อยเอาหนีเรานี่ใส่ใส่พานแล้วใส่พาน
โอ้โห
สามประสานครับมีท่านว่าที่ผู้การไก่ครับและก็
สี่ประตูต่อสามนะฮะดีเจโม่
สี่ประตูต่อสามแล้วโอ้โห
ครับผม
สนามสองครับเข้มข้นเหลือเกิน มาที่นัทชูของเราครับออกไปไปมาไปทางด้านกลับซ้ายครับ สุรเชษฐ์ระวังบอลยาวมาที่ระนองธานินครับ ระนองธานินไม่มีใครเข้าครับโอ้โหดีนี่ครับปาดบอลมา ท่านว่าที่ผู้การครับ ปาดบอลให้กับท่านรองอาร์ตไว้ไปไปบล็อกช่วยแดนหลังครับแม่ว่าที่ผู้การเราโอ้ย ดีครับ มาทางด้านกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีว่าครับมาสนามสองครับไม่ผ่านท่านผู้กำกับเต้ครับ มาให้สุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์ครับแต่บอลสั้นให้กับหมวดมาตามนัด ไปทางด้านใครครับโอ้ท่านรองสดนั่นเองโอ้มืดค่ำมองไม่ค่อยเห็นครับช่วงนี้ไปที่ท่านรองธานีกันบ้างแต่บอลกลางครับไปที่ท่านไพโรจน์โอ้ยพันตำรวจเอกไพโรจน์สอง โอ้โห
สกอร์เท่าไหร่ฮะสกอร์
เอา
สามสามแล้วโอ้โห
สามประตูต่อสามไปยังไงมายังไงครับสนามหนึ่ง
หลังจากที่โดนนำไปสองประตูต่อศูนย์ตอนนี้ตีเสมอแล้ว
โอ้ย โอ้เอาแล้วครับดีครับไม่ยอมง่ายๆครับเขาเรียกว่าแมตช์แห่งศักดิ์ศรีครับนี่แม้ว่าจะสานสัมพันธ์กับบางครั้งในเกมครับต้องเล่นเต็มที่ครับนี่คือหน้าที่ครับถ้าได้รับหน้าที่อะไรแล้วต้องทำให้เต็มที่ครับท่านสต
อ่าครับก็ตอนตอนแรกก็เอาชุดชุดซีลงนะครับ
จัดมาครับมายกบอลไหวไหม มาเถอะพี่ยักษ์พี่ยักษ์มาไงพี่ยักษ์โอ้ แล้วพี่ยักษ์ครับ หัวจี้เลย มันเบาไปหน่อย
แป๊กไปนิดหนึ่งแป๊กไปนิดหนึ่ง
โอ้ย นะมีกันอยู่กลางสนามครับแม่พี่จักรครับหรือว่า
เอางามาแล้วมาแล้ว
รอพี่ยักษ์พี่ ดีแล้วครับมาที่ ผู้บัญชาการต่อครับแล้วก็มาพี่จักรมาพี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์โอ้ยโดน
ที่ต้อมนะฮะมาที่ต้อม มาที่อย่างต้อมอยู่นะฮะต้อมส่งให้ ส่งให้ใครท่านใด
ต่อมาทางด้านพี่จักรโอ้โห ผู้ชายที่มี skill ครับมาที่ผู้กำกับดอนจานบ้างครับมาที่ท่านรอง อาร์ตครับรองผู้การอาร์ตมาที่ใครรองมาครับร่างใหญ่ครับผู้รองผู้กำกับคนหนึ่งครับที่ชอบฟุตบอลอีกคนครับ มาที่นี่รองผู้การที่เท้าซ้ายฉมังเหลือเกินครับแต่บอลได้รองอำนาจ ใครเป็นรังแกแก
โอ้โห
รองธนินอย่ารังแกท่านรองอำนาจมากนะครับโอ้ยไปแล้วครับกองกำลังสุรศักดิ์ตีขึ้นกลางกลางซ้ายถึงเส้นหลังตัดในเข้ามาฟ้าโอ้โหย้อนหลังไปหน่อยครับต้องบอลว่าถึงเซ็นเตอร์กันเลยทีเดียว มาที่ทางด้านท่านศิวดล พันเอกศิวดลมาเออไม่ใช่ในศิวดลอยู่นี่เองโอ้เราก็เห็นเสื้อกั๊กมาสายตา
เสื้อกั๊กมีสองตัว
เออมีสองตัว
น่าจะทำเบอร์เสื้อกั๊กเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
โอ้ โอ้
โอ้โห
ท่านพันเอกศิวดลยาคลาย
สี่ สุดยอดเลยสุดสวยเลย
จัดไปครับตามมากันสี่สี่ โอ้ครับเอาละครับสุดมันกันเลยทีเดียวครับสนามสองครับไม่มีใครยอมใครครับเขาเรียกว่าเป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีครับนี่ศักดิ์ศรีนี่กินไม่ได้แต่ว่าให้ใครก็ไม่ได้ครับต้องรักษาไว้อย่างดีครับเอากันในด้านกลางขวาครับมาตอนนัดมาตอนนัดไปไหนดีโอ้ยมามืออะไรจะปล่อยบอลครับรองอำนาจรออยู่รองอำนาจว่าไงรองอำนาจจัดไป ลองมาครับโอ้ยรองสุรองผู้การสงกรานต์ครับโอ้เบเซอร์สีแดงนะครับเสนอกันไป ในเซตที่สองนี้ครับนั่นคือสี่ประตูต่อสี่
ก็จะหมดแค่นี้นะฮะก็ในคู่ของสื่อมวลชนกับทางตำรวจก็คง ด้วยแล้วก็เป็นคนปลูกหญ้าด้วยให้พวกเราได้มีสนามดีๆได้เล่น
ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ที่รักฟุตบอลและก็อยากจะให้กิจกรรมหน้าสนามเดอะบุญฟิลแห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับทำงานอีเวนต์หรือว่าจะสร้างกิจกรรมดีๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นบันเทิงไม่ว่าเป็นสันทนาการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลกิจกรรมแชร์